Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้มาดูการสอนออกกำลังกายสุดเซ็กซี่ของนางแบบรุ่นใหญ่ ลูกเกดเมทินี ว่าจะเซ็กซี่ขนาดไหน
ถ้าคุณอยาก in trend เนี่ยนะครับ ไปตาม IG ของคุณลูกเกดเขาครับ ตอนนี้เขากำลังมีคลาสออกกำลังกายที่คุณไปเล่นมาที่กระโดดเยอะๆอ่ะหนังกระติกอ่ะที่เล่นหนังกระติกอ่ะไม่ได้
หรือว่ากระโดด ทรัมโพลีน ตอนเด็กๆ
เขาเรียกว่าอะไรที่คุณไปเล่นอ่ะ
jumping trampoline jumping jack ใช่ไหมเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ขา อ๋อไปข้างหน้าข้างหลังด้วย
ไปข้างหน้าข้างหลัง
และมาฟังประสบการณ์การแพ้ท้องของว่าที่คุณแม่ลูกสองไอซ์อภิษฎาว่าจะมีอาการอย่างไร
นี่ท้องอยู่นะคะ คือคนนี้ก็มีแบบช่วงผ่านแพ้ท้องตอนพี่เกดแพ้ไหม
ไม่แพ้เลย
พอคนแรกหนูว่าไม่แพ้เลยหนูไม่เข้าใจคำว่าแพ้แต่พอคนเนี้ย
แพ้ใช่ไหม
แพ้ใช่ไหมแต่หมอก็บอกมันจะ3 เดือนแรกเท่านั้นแหละ
เหม็นอะไรของคุณเหม็นอะไร
เหม็นอาหารเหม็นเนื้อคือแบบกลิ่นทุกอย่างมันจะเซนซิทีฟมันจะแรงมากมันจะแบบ
พวก
แหละ
มีช่วงเหม็นหน้าผัวไหมมีไหมมีไหมมีบางคนที่แพ้ท้องแล้วจะมีอาการแบบว่า
มีคนแบบเห็นแล้วมันแบบไม่ได้อะหงุดหงิด
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วไปเปิด member อย่ากลับมานะออกไปข้างนอกแล้วไปเปิด member อย่ากลับมานะไป
โอ้โห
อย่างนี้เลยนี่
วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมนี้ 6:20 น.